สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมเพิ่งได้ลงPhotoshop ตัวล่าสุดนะครับ cc 2017 แล้วมันก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเครื่องมือช่วยหา Font นั่นเอง ก็คือสมมุติถ้าเมื่อก่อนเราทำงานแล้วสมมติจะออกแบบกราฟิกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจอป้ายหรือว่าโปสเตอร์อะไรก็ตามแล้วบอกเฮ้ย Font อันนี้สวยดีเนี่ยแล้วเราอยากจะใช้ตัวหนังสือที่หน้าตาคล้ายแบบนี้บ้างเนี่ยเมื่อก่อนเราก็อาจจะต้องไปใช่ไหมไปตรง text tool ตรงตัว T ใช่ไหมครับแล้วก็ไปไล่ดูหาเอาเอง ซึ่งมันก็ ค่อนข้างเสียเวลาพอสมควรยิ่งถ้าเกิดเราโหลด Font ไว้เยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี้ใน cc 2017 เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือมาช่วยเราหา Font ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับก็คือเราแค่มาเลือกไอ้ตรง marquee tool นะครับไอ้ selection tool ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆเนี่ยแล้วเราก็ลากกรอบ ตรงรอบๆตัวอักษรที่เราต้องการให้มันหา Font ให้เรานะครับเสร็จแล้วเราก็ไปที่ type นะครับแล้วก็ลงมาที่ match font มันก็จะคำนวณแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะมี Font ที่โปรแกรม Photoshop เนี่ยแนะนำว่าคล้ายๆกับ Font ตัวเนี้ยมาให้เราใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดเห็นไอ้ตรงที่เป็นดาวๆตรงไอ้พวกนี้เนี่ยก็คือ Font ที่เรามีอยู่แล้วในเครื่องนะครับส่วนไอ้ข้างล่างที่มันเป็นรูปก้อนเมฆแล้วมีตัวอักษรแบบชี้ลงเนี่ยก็คือ Font ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ install ไว้ในเครื่องของเรา แต่ว่าสมมุติถ้าเราเป็นสมาชิกAdobe Creative Cloud หรืออะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีแถมพวก Font พวกนี้มาให้ใช้ฟรีใช่ไหมครับเราแค่กดไอ้ตรงก้อนเมฆเนี่ยมันก็จะโหลดมาก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับก็โหลดมาใส่เครื่องของเรา แล้วเราก็จะสามารถใช้ Font พวกนี้ได้นะแต่ทีนี้เวลาที่เรา ไฮไลท์เลือกตัวอักษรของเราเนี่ยอย่างสมมุติตอนนี้ผมเลือกหมดเลยใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะมีไอ้ตรง Chipotle ที่เป็น Font หนึ่งนะครับแล้วก็ตรง Mexican Grill ที่เป็นอีก Font หนึ่งบางทีมันก็อาจจะหาได้ไม่ถูกใจหาได้ไม่ตรงเท่าไหร่นะเพราะมันอาจจะสับสนว่าเอ้ยทำไม Font ตรงนี้เป็นอย่างหนึ่ง Font นี้เป็นอย่างหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถมาลากไอ้พวกสี่เหลี่ยมๆหรือกรอบของเราตรงเนี้ยขึ้นไปหรือลงมา ให้มันครอบคลุมแค่ตรงตัวอักษรหรือตรง Font ที่เราต้องการเท่านั้นนะครับเพราะนั้นผมก็มาดูโอเค ตอนนี้มันก็แนะนำมาประมาณ 5 Font นี้นะครับ ดูคร่าวๆแล้วรู้สึกว่าไอ้ Tempus Sans เนี่ยน่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับเพราะนั้นผมก็กดโอเคปุ๊บ ทีนี้พอผมมาที่ text tool ของผมเนี่ยมันก็เลือก Tempus Sans มาให้แล้วใช่ไหมผมก็มาพิมพ์ได้เลยนะครับก็ Chipotle เรียบร้อยก็แค่นี้เองนะครับ วิธีหา Font ง่ายๆด้วยเครื่องมือใน Photoshop cc 2017 ซึ่งแน่นอน Font บางทีมันอาจจะไม่เหมือนแบบเป๊ะ 100% ซะเดียวครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็หาได้ค่อนข้างใกล้เคียง แล้วก็สวยงามใกล้เคียงกันมากเลยก็ใช้งานได้นะครับ ซึ่งจริงเราไม่จำเป็นต้องใช้แค่ใน Photoshop หรือกับภาพนิ่งเท่านั้นนะครับเพราะสมมติพอเรารู้ Font แล้วเนี่ยอย่างสมมติผมรู้แล้วเอ้ยนี่มันเป็น Font Tempus Sans ผมก็อาจจะไปใช้ใน Premiere Pro หรือว่าโปรแกรมอื่นก็ได้ใน Illustrator อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับสมมติผมจะไปทำโปสเตอร์หรือว่าจะทำ title หนังอะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้ Font นี้ได้โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างสำหรับใครที่ทำ title หรือทำออกแบบกราฟิกบ่อยๆนะครับยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ